หยุดยิง แต่ยังหยุดบินไม่ได้ แม้ชายแดนไทยกัมพูชาจะดูสงบลงในภาคพื้นดิน แต่เหนือน่านฟ้า ภารกิจของกองทัพอากาศไทยยังคงเข้มข้นระดับสูงสุดครับ ทำไมถึงยังไว้วางใจไม่ได้ เพราะล่าสุดยังตรวจพบอากาศยานไร้คนขับ หรือ UAV ลึกลับ รุกล้ำเข้ามาต่อเนื่อง ทำให้ F-16 จากฝูงบินโคราช และ Gripen จากสุราษฎร์ต้องสแตนด์บายด่วน หรือ scramble ภายในไม่กี่นาที เขี้ยวเล็บอย่าง Gripen ไม่ได้มาแค่บินโชว์ แต่มาพร้อมระบบ Link 16 ที่แชร์ข้อมูลกับหน่วยภาคพื้นดินแบบเรียลไทม์ เพื่อล็อกเป้าและเฝ้าระวังทุกความเคลื่อนไหว ไม่ให้ใครรุกล้ำอธิปไตยแม้แต่เซนติเมตรเดียว ในวันที่การเมืองยังไม่นิ่ง และข้อตกลงหยุดยิงยังเปราะบาง น่านฟ้าไทยจึงมีเหล่าอัศวินเหล็กคอยเฝ้าอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าการเจรจาครั้งนี้จะจบลงด้วยสันติภาพจริงหรือไม่